จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะเป็นการคำนวณระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะจ้ะสำหรับผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเราวิ่งบนในวันนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเลขเด่นวิ่งบนระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสนสองครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะ บวกกับหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมจะเรามาดูกันนะคะว่าการคำนวณเลขเด่นของเราวิ่งบนในวันนี้นะคะระยะสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักแสนสองครั้งนะคะเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์สองครั้งก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เด็กเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้หกจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดห้าศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะเจ็ดห้าศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าจุดเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกมานะคะเจ็ดห้าศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกนะคะสิบสาม สิบสามได้เด็กเด่นสามนะคะสามบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะได้สี่จะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่เจ็ดห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกสี่เจ็ดห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะท่านผู้ชมเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกสี่เจ็ดห้า เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนสองครั้งหนึ่งสองครั้งก็ยังก็ขออภัยนะคะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งคูณสองนะคะได้สองนะคะสองบวกสามนะคะได้ห้า ห้าบวกสี่นะคะได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สามจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะเก้าสามห้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมานะคะเก้าสามห้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสองครั้งนะคะศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสามนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะคะได้แปดจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะ สามตัวบนในงวดนี้ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งนะคะห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกสามนะคะสิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า สามสิบสอง สามสิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสามเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้สองตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเข้าเต็มๆนะคะเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะคำนวณได้เลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมวิ่งบนในงวดนี้นะคะการคำนวณเลขเด่นเข้าสองตัวเลขเด่น เข้าสองตัวเลขเด่นเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเลขสามในการคำนวณนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกสามเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับสามเจ็ดสองนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานี้นะคะวิ่งบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะสามคูณสองได้หก หกบวกเก้านะคะสิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเลขเด่นหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สองจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งและเลขสองนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนระยะสุดท้ายในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งและเลขสองนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะให้แห้งรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ